ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู เครื่องเบนซินสูบน้ำครับ ทางเจ้าของว่าสตาร์ทไม่ติดครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ นี่ มาครับ ท่านผู้ชม วาล์วรั่วใช่ไหมครับนี่ถอดออกแล้วเดี๋ยว มาบดวาล์วกัน ครับ ท่านผู้ชมก็ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ เนี่ย กากเพชร เกล็ดวจี เต็ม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 ครับ รอบรอบดอกวาล์วนะครับนี่ ปิดไว้ก่อน หลังจากนั้น ก็ นี่ใส่ทางการ นี่เขาเรียกว่าบดวาล์วครับ สมัยเมื่อก่อนนี้ เคาะป๊อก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 เลยครับแต่สมัยนี้ไว นี่ครับท่านผู้ชม เออนี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับท่านผู้ชม บดวาล์วแล้วเราก็จะต้องทำความสะอาดจนกว่า จนกว่า เราเทสเอาน้ำมันเทลงไปใน นี่ครับเอาน้ำมันเทลงไปแล้วน้ำมันไม่มีน้ำมันไหลออกมานะก็แสดงว่า วาล์วไม่รั่วแล้วถึงประกอบเข้าไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบดอะไรเสร็จแล้วก็ ว่ากัน ครับ หลังจากบดวาล์วแล้วเราก็กดนะครับ อันนี้กดได้ครับใช้มือกดได้แล้วก็กดแล้วก็ใส่เล็บม้า เอาผ้าเอาผ้าดันนี่ไว้นะครับ ดันไว้ กด นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ใส่เล็บม้าลงไปตรงนี้ปุ๊บ ก็ถือว่า ใส่วาล์วอย่างนี้เราก็จะมาลองกัน ครับ ท่านผู้ชม ถ้าเกิดการประกอบในโครงอย่างนี้นะครับ มันจะแคบท่านผู้ชมให้เรา ทำความสะอาดเสร็จก่อนที่จะประกอบลงไปนะครับ ให้เราใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ลงไปก่อนปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชม ปึ๊บ นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้น ให้เราใส่ ตัวนี้ ตัวนี้ก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมให้ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ใส่ลงไปก่อนนะ ขันไม่ขันก็ให้ใส่ไปก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะใส่ยาก ตรงนี้ จากนั้นก็ขันฝาสูบก่อน นะครับท่านผู้ชม จะลองไปสิบปอนด์ครับท่านผู้ชม อ่านะ อย่างเพราะเชียว นะ อืม สิบแล้ว สิบหก สิบหกปอนด์นะครับ ใช้สิบหก ตัวเนี้ย ท่านผู้ชมจะใช้เท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราประกอบ เครื่อง เช็ควาล์วประกอบเครื่องแล้วก็ ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ ตัวนี้ครับกรองอากาศอย่าลืมครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันจะเป็น จะเป็นกรองเป็นเปียกครับกรองเปียก นะครับ ให้ท่านผู้ชม น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องอ่านี้ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Max Speed Motorcycle โฟร์ ที ครับเนี่ยเป็น Max Speed ตัวนี้เป็นของปตทก็ได้อะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้ครับอันนี้ผมผมมีอันนี้ผมก็ได้ใช้เนี่ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำไงให้ผู้ท่านผู้ชมเห็น นี่ครับ ท่านผู้ชม ใส่ลงไปนะ อ่า นี่ครับ ให้มันให้ให้มันได้ขีดนะครับ ครับ นี่ครับ มันจะได้ขีดประมาณนี้ นี่ครับท่านผู้ชม มันจะมีเลเวลบอกด้วยนะครับว่าเอ่อเราควรจะเติมขนาดไหนนะ ก่อนที่เราจะใส่กระรองลงไปนะครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ เป็นการซ่อมเครื่องเบนซินนะครับ เอาไว้สูบน้ำนี่ครับเช็คดูแล้ว วาล์วรั่วครับวาล์วรั่วแล้วก็บุดวาล์วแล้วก็ ทำการประกอบวาล์วเข้าไปใหม่ ตั้งวาล์วเช็ควาล์วและอีกจุดหนึ่งที่ว่าปัญหาที่ก่อนจะเกิดวาล์วรั่วนะครับ ผมว่าเกิดมาจาก กาวานาครับตัวกาวานาเนี่ย เคลื่อน ทำให้ ทำให้น้ำมันลงมากทำพอน้ำมันเชื้อเพลิงลงมากมันก็จะควันดำครับพอควันดำแล้วมันจะเกิด เกิดเอ่อเขม่าไปเกาะกับดอกวาล์วทำให้วาล์วรั่ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ใครมีอาการอย่างนี้นะครับ อาการกาวานาเคลื่อน ให้ตั้งครับอย่าไปอย่าไปเปิดโช้คใช้ครับท่านผู้ชม ถ้าเปิดโช้คใช้ปุ๊บก็จะเป็นอาการมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือก็ต้อง เสีย <laughs> ซ่อมอะไรแบบเยอะหลายอย่างครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แต่ท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ